ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันวานยังหวานอยู่ของเรานะคะ
นี่
ครับผม
ใช่แล้วครับวันนี้เรามีนักแสดงที่ได้ยอมรับจากแฟนๆแล้วว่าบูเก่งบูสวยแน่มาร่วมย้อนมาใหม่กับเราในวันนี้นะครับอยาก
โอ้
มา
จะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก นะฮะ
นี่เขามาขายยาอะไรป่ะเนี่ย แหมโปรโมทน่าดู
ทำไมฮะ
เออ
ป๋าครับบูเก่งเก่งจริงหรือเปล่า
ครับ
ในละครมันตัดต่อได้ครับป๋าครับถ้าเก่งจริงผมขอทดสอบได้ไหม
ได้ได้ได้
วันนี้ผมให้น้องแจ็คผมเนี่ยไปเอาสตันท์แมนระดับฝีมือมาเลยครับ
แจ็คไปมันจะได้เรื่องเหรอไปมากี่ครั้งไม่เห็นได้เรื่องสักครั้ง
เออ
แจ็คเคยทำให้ป๋าผิดหวังไหม
บ่อย
ตลอดเถอะ
บ่อย
แต่วันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
แน่ใจ
ไอ้หนูเอาเด็กมาลูก
ไอ้หนู
ป๋าสวัสดีครับพี่อ้อมสวัสดีครับพี่บอลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้ดีเย้ดีนี่คือสตัน
เดี๋ยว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 ไม่ไม่ไม่เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
สตันทั้งสามคนครับป๋า
ไม่มี สตันสับมาเยินเยินเยิน
มาครับมาทางนี้ครับ
สตันสามคน
ผมคัดมาแล้วป๋านี่คือ
เนี่ย
ไม่
เก่งระดับที่สุดในประเทศไทยครับผม
ป๋า
ละครทุกเรื่องต้องมีสามคนนี้
ไอคนนี้พอได้
อ่า
ไอคนนี้น่าเล่นหนังผีมากกว่านะ
ทำไมอ่ะ
นี่นี่อะไรนี่อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอคนนี้นี่เดี๋ยวก่อน
เป็นไง
เป็นสตันหรือขายเครื่องกรองน้ำหรือว่าอะไรเอาแน่ดูเข็มขัดโอ้โหตายแล้ว
อันนี้ป๋าต้องให้ไว้ก่อนตาย
เขาเป็นคิวบูไม่ใช่ตลก
ไม่เขาเน้นตีลังกาเก่งครับผม
อันนี้เขา
อันนี้ คือเมื่อก่อนเข็มขัดไม่เก่าอย่างนี้
ครับ
ตีลังกาบ่อยไง
อ่าเข็มขัดมันยืดพาดแล้วพาด
เป็นไปได้ด้วย
สาม
แล้ว
เหรอคะ
คนนี้ป๋าเด็ดครับบอกได้เลยเด็ดเลยฮะ
ใช้ได้เหรอ
ใช่
เรื่อง
โอ้
เหรอ
คิวบูนี่ต้องสามคนนี้เลยฮะ
ไม่เชื่อ
ไหนลองเตะพี่แจ็คหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเขาต้องซ้อมกับคนอื่นครับผม
อะไรฮะ อ๋อคนอื่นเหรอเอาเราเราไม่ได้เหรอ
ใช่ครับ เราเป็นอาจารย์แล้วเราขึ้นมาสูงแล้วเขาจะมาเตะเราไม่ได้แล้ว
อ๋อ เอางี้หนูอ้อม
หืม
เดี๋ยวเจอ เด็กเด็กป๋า
เด็กป๋า
เด็กป๋าเลย
ซึ่งเป็นนักแสดงด้วย
โอ้
ไหวเปล่าไหวหรือเปล่า
เฮ้ย
ไหวหรือเปล่า
เรื่องบู หน้าตาก็ดีแล้วบูเก่ง
สวยด้วยเป็นผู้
ปะโถ
ฝั่งผมหน้าตาไม่ดีตรงไหนอะ
หญิง ตรงไหนหน้าตาดี
ตรงไหน ยังที่ชี้ตรงไหน ใช่ชี้มาตรงไหนเริ่มต้นเนี่ยหัวหน้ามาก่อนเลย ตรงไหน
ตรงไหน
เป็นหัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊ง
เอาว่าชี้ตรงไหนดีดีกว่า ปัดโถ
เป็นอาจารย์
จะ
เอาจะ
อาจารย์อาจารย์
ง่ายกว่า
ล้มโถไม่คุณ
โอ้โห
อยู่
เอาของเราดีกว่าครับป๋า
อ่า
ของเราดีกว่า
เป็นผู้หญิงสวยด้วย
ผมอยากจะบอกคนนี้ผู้หญิงสวยด้วย
ใคร
ยุ้ยจิรนันท์มาไอ้น้องยุ้ยมาแล้ว เป็นไง เป็นไง
สวัสดีค่ะ นี่ นี่แหละ
เอ๊จัดมาเจ้าคนไหนคนไหน
ไหวหรือเปล่า
เอาอันนี้ไหม
โอ้
เออ
ยุ้ยเดี๋ยวจัดหนักไปเลยนะ
ได้ค่ะเอาไป
คนนี้คนนี้ไหวไหมคนนี้ไหวป่ะ
จัดไป
บาย น้องขายเครื่อง
ลูกกอกขนอง
ไป
เครื่องกรองน้ำ
ลุย
ไปพง
บ่อยันบอกบ่อยัน
เดี๋ยวพี่ตองกันไป เอ๊
เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวก่อนสภาพสภาพขาไปกับขามาทำไมมันตั้งต่างกันอย่างนี้
ไง
ฮะ
เป็นไง
เป็นไง
เฮ้ยมันลากมันลงไปพักก่อนดีกว่าไหม
เอาลากลงไป
มันจะไหวไหมเนี่ย
บอกแล้ว
มันจะไหวไหมเนี่ย
อย่ามาถามอีก
บอกแล้วว่าผู้หญิงเนี่ย
อันนี้คือซ้อมๆครับ
อย่ามาถามอีกไหวหรือเปล่าเห็นกับตาหรือยังหมดสภาพ
ตอนลากหัวก็ก๊อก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 มาเนี่ยฉันว่ามันระดับกว่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันจำความได้ไหมเนี่ยจริงๆเฮ้ยมันเป็นเลย
ฉันเห็นช่วงเนี้ย
เป็นลูกศิษย์ที่แบบเลเวลต่ำครับผม
อ๋อเลเวล
อ๋อเรียกว่าต่ำ
เลเวลไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
ตาม ก็บอกแล้วอย่ามาดูถูกผู้หญิงเห็นไหม
อ่า
แต่มีคนนึงทีเด็ด
ล่ะ ถูกซัดไปจัง
เอางี้เลยไหม
อ๋อ
ๆมีมีให้สู้
เมื่อกี้เมื่อกี้ผู้หญิงใช่ไหมครับเอาผู้ชายได้ไหมส่งมาเป็นคู่นั่นขนาดน้องยุ้ยนะขนาดน้องยุ้ยนะเดี๋ยวเจอสองคนนี้คุณจะหนาวเตรียมผ้าห่มเตรียมผ้าห่มได้เลยเตรียมกลับไปขายปลาหมึกปิ้งข้างหน้าได้
ค่ะ เออ ไม่ใช่ให้อาหารยีราฟ
ให้อาหารยีราฟไปด้วยขายปลาหมึกปิ้งไปด้วย
เออ สองคนนี้ไปสู้เลย
มามาไอ้น้องมามามา
มาเลยค่ะ
เน่ เน่เน่เน่
เป็นยังไงเป็นยังไง
เมื่อกี้เห็นแฟนเขาแล้วใช่ไหมแฟนเขาเป็นไงเน่เดี๋ยวค่อยดู
ทำไมฮะดู
ทันเน่เพราะอ้าว
ไม่ใช่เขาเป็นนักโม้
อ๋อไม่ได้เป็นกระเทย
เขาเป็นนักโม้เหมือนกัน
บ้า เฮ้ยน้องโพสไว้เท่ๆโพสไว้เท่ๆไปไปเลยน้องไปไป
ไป
ไป
อ่า โอ้ยเป็นไงเล่าเป็นไงเป็นไงอาย
ไม่เหลือไม่เหลือเลยอ่ะ
สภาพหมด
ไหมอาย
อายไหมล่ะ
สภาพ
ไหม
สิ่งที่สอนมาจบกันผม
ไอ้โธ่
นี่นี่
สุดท้ายนี้ผมคง
ลูกน้องลูกน้องของตานี่เนี่ยนะ
อืม
สามคนมาเรียบหมด
แจ็คจำชื่อไม่ได้เลยแจ็คแจ็คแจ็ค
แจ็ค
เอาผู้หญิงเนี่ยเอาผู้หญิงง่ายๆ
เอาผู้หญิง
โอ้ยผู้หญิงผมกระทืบเลย
เนี่ย
ผู้หญิง
โอ้โห
ไม่ต้องกลัว
โอ้
โอ้
ยไอ้แจ็คเอ้ย
โหเอาให้แน่เอาให้แน่
เดี๋ยวเราส่งผู้หญิงมาสองคนแล้วคุณมีเด็กของคุณ
ผมไหว
หมายความว่าคุณจะไปเองเห
นี่
ผม
รอ
นี่เดี๋ยวดูก่อนนี่ดูก่อนสองสาวสองสาวจ้าเชิญจ้าเชิญจ้า
รู้เอง
เรียก
ไป
น่ารักว่ะบอล คนละคนคนละคนคนละคนไอ้น้องรูปร่างหน้ายัดเยียดความไอ้เหลือเกิน ว่าไงจ๊ะ
อะไรอะไร ไปไหน
เดี๋ยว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 
อะไร
เดี๋ยว
อะไร
อะตอนตอนเมื่อกี้อ้าวไม่มีกิ๊กนะ อะตอนไม่ไม่มีกิ๊กนะครับ
นี่อะไรอ่ะ
แหมพอเห็นมาสองก็ปีมาเลยอ่ะ เนี่ย แหมปีมาเลยอ่ะทิ้งป้าแก่ๆไปคนเดียวเลยอ่ะ แหม
เดี๋ยว
ผู้หญิงแล้ว
เดี๋ยวสองสามแล้วสองสามนี่ไงแล้วแล้วคุณไปเอาลูกน้องคุณมาดิ
เลยอ่ะ
ผมเองผมเอง
โอ้โห
เอวลอยเอวลอย
ไปอ่ะ
เอวลอย
ผมชอบ
หลักชอบชอบเอวลอย
ชอบเอลลอย
จากใจด้วย
อ้าวไป อยากอยาก
มันพูดจริง
ไม่ใช่การแสดงการแสดง
อยากโดนเอลลอย
ๆมันพูดจริงๆก่อนเข้าห้องอัดเมื่อกี้
พูดจริงอีกแล้วเหรอนี่นี่โทรไปหาเขามาอีกแล้วเหรอ
ได้เหรอ
ชอบเล่นมั่วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องกี้น้องกี้เขาเตะสูงนะ
ได้ผมผมชอบครับ
บอกไง
ชอบกี้หรือชอบอะไรชอบเตะสูงหรือชอบกี้หรือ
ผมคือเคยดูละครเขาอยู่แล้ว
กี้ถ้ากี้ไม่มีแฟนพี่บอกเลยนี่ผู้ชายคนนี้ ไม่หล่อด้วยสกปรกด้วย ต้องเอา
นี่ พี่อยากจะบอกกี้อย่างงี้กี้นี่เอวลอยไม่เท่าไหร่นี่เคยเห็นเอวลอยเขาหรือยังนี่ นี่เอวลอยของแท้นี่
ลอยมาเลย
ลอยไม่รู้จะลอยเท่าไหร่นี่ ลอยที่เขาเนี่ย
ลอยเลย
นี่เอวลอยเจอเอวลาย
คนละ
ไปอ้าวงั้นแจ็คก็ไปสู้
เอา ขอเจอดีกว่าผมขอเจอ
โอเคโอเค
คุณบอลได้เปล่า คุณบอลได้เปล่า
ไม่มีส่ง
อะไรจะไปลุมเขาเหรอ
ก็ไปคู่ไง
โอเคคู่กันโอเค
อ่าโอเค เอาป๋าครับไปนี่ค่ะ
เฮ้ยเผาเผาเผาออกเลยเผาออก
ป๋าออกปล่อยเขาไป
จัดไป
เฮ้ย สาวๆน่ารักว่ะบอล
คนละคนคนละคนคนละคนไอ้น้อง
ฉันขอนี่เอวเอวลอยชอบแม่ต้องเข้าไปลุยให้หน่อยนะน้องสาว
กัดมันด้วยไอ้อ้วน
น่ารักจังเลย ตอนซ้อมมันเบาอะ
เอ้าทำไมทำไมหน้าเหย่ๆอ่ะ
ตอนซ้อมเบากว่านี้อะ
ทำไมหน้าไม่เหมือนเมื่อกี้เลย
โอ้โหไม่เอาแล้วไม่ใช่เป๊กแล้ว
เดี๋ยวพี่เองไอ้น้อง
เออเอาหนักๆเอาหนักๆ
ผู้หญิงแค่นี้มันไม่ขนาพี่หรอกไอ้น้อง
เออ
รูปร่างหน้ายัดเยียดความไอ้เหลือเกิน ว่าไงจ๊ะ
ยัดเยียดอะไรนะคะ
ฮะ
ยัดเยียดอะไรนะคะ เป็นยังไง
แขนแทบหักอ่ะ พี่แขนแรงเลยอ่ะ
โอ้ยจะเป็นกันเลย
ไม่เป็นยาเป็นยากเลยอ่ะ
แล้วไหนเมื่อกี้บอกชอบเขาชอบเขา
ตัวขยี้เลยอ่ะขยี้เลยอ่ะไอ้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 เดี๋ยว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 ผมบอกว่าพวกคุณเนี่ยสู้พวกผมไม่ไหวนี่ผมยังเหลืออีกเลยเนี่ย
เหลืออีกหนึ่งเหลือ
อะไร
ผมยังเหลือเข้าไปเนี่ยอีกตัวนี้ตัวเอนะ
อีกหนึ่ง
ตัวเอตัวเอ
ตัวเอ
ตัวเอกตัวเอกนี่
เมียเมอนี่เตะไม่ยั้งนะผมบอกให้
ฮะ
โอ้ยพูดเป็นเล่นไป
เลยนี่ เออโมโห
โอ้พระเทพบุตร
หมาหมาเห่าหมาเห่าเลยนะเตะฟันร่วงหมดปาก
ป๋าป๋า
เตะหมา
ตัวเอง
คนบ้าเตะตัวเอง
นี่แต่คนนี้เขาเก่งจริงๆถ้าคนเดียวไปเนี่ยเอาเขาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
ถ้าอย่างนั้นสักสามคนอย่าหาว่าหมาหมู่ดีกว่า
ให้หมาหมูให้หมาหมูไปเลย
ลุมเลย สามคนเลยลุม
อ่ะส่งไป
จัดไป
ดูซิจะไหวไหม
ป๋าเชิญของป๋ามา
ไปจัดไปพี่เซ่เซ่
เนี่ยเหรอเตะเมียกับหมา
เน่
เน่
ไปเข้าไปไอ้หนู
ลุยลูก
ไป
เป็นไง
โอ้ ไม่ได้เรื่องเลยโน่นโน่นไปไปพอแล้วไปเลยไปเลยตามหัวหน้าไปนู่นเลยโน่นโน่น
ตามไปเลย
หัวหน้าวิ่งไปนู่นแล้วโอ
อาจารย์ค่ะสวัส้ดีค่ะเลยค่ะ
ยไม่ได้เรื่องครับทางด้านนี้เชิญครับ
เชิญเรียงกันเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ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 น้องเพลงด้วยทางด้านนี้เถิบมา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 
เชิญเลยค่ะ และก็ขอต้อนรับนักแสดงนะคะจากละครเรื่องเนตรนาคราชอย่างเป็นทางการนะคะ
ครับ ต้องบอกว่าถือว่าเป็นละครบู๊ส่งท้ายปีนะ
เนตรนาคราช ค่ะ
นะฮะ
สนุกสนานด้วยเต็มที่กันเลย
เห็นบอกบู๊เก่งๆนี่แต่ละคนต้องไปเรียนคิวบู๊เพิ่มไหมอย่างอย่างซีนี่เล่นบ่อยอยู่แล้วแสดงบ่อยอยู่แล้วต้องไปต้องไปเรียนคิวบู๊เพิ่มไหมฮะ
ก็ต้องไปเพิ่มเติมพื้นฐานครับ ก็ไป
โอ้ยอย่าง
ไป